ก็มีเพลี้ยมั่งแล้วก็ขั้ว
ครับ
ไม่ค่อยขั้วเหลืองอะ
ขั้วเหลืองคือขั้วขั้วนี้นะฮะใช้แล้วได้ผลอะไรเห็นผลเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยไหม
ใช่ ก็ใบมันเขียวขึ้นนะภายในอาทิตย์กว่าๆต้นดูดี
อืม
กว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ฉีดไปปรึ๊ดเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครั้งนี้
อืม ติดดอกเยอะขึ้น
ดอกเยอะขึ้น เพียวหนึ่งเพียวสองอย่างละชุดเนี่ยหมดไปกี่ขวดแล้วเนี่ย
หมดไปสองขวดแล้ว
โอ้นี่ ลดต้นทุนอะไรบ้างปีนี้
ก็ลดยา
ลดยาฆ่าแมลง
เมื่อก่อนก็ติดส้มมันติดลูกเยอะไง ต้นมันโทรมก็เลยหันมาลองใช้เพียว ก็ ก็ประสบความสำเร็จว่าฉีดแล้วส้มใบเขียวขึ้น ต้นดีขึ้น อย่างนี้ต้องเพียว อย่างนี้ต้องเพียว